สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่ สาขาที่ 3 ค่ะ สุวินทวงศ์46 บริษัทเพชรยนต์นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะติดหน้าถนนใหญ่เลยใครผ่านไปผ่านมาแถวสุวินทวงศ์นะคะ สามารถแวะเข้ามาดูรถสวยๆ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมของตัวรถแต่ละรุ่นได้เลยค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะแอนมีรถอีกหนึ่งรุ่นสาย GR ชุดแต่งสวยๆ เลยคันนี้กับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport นะคะได้ชุดแต่ง GR Premium ว่าท็อปแล้ว Safety ว่าท็อปสุด คันนี้ได้ GR มาด้วยนะคะบอกเลยว่าสวยครบแน่นอนสำหรับใครที่หาออปชันแบบนี้อยู่นะคะคันนี้เป็นรถปี 2022 ค่ะ มากับเลขไมล์แค่ 54,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขายคันนี้ 889,000 บาทนะคะหายไปจากป้ายแดงเนี่ยหลายแสนบาทเลยค่ะพี่ๆคะนะท็อปสุดไมล์น้อยแบบนี้ใครหาสเปคนี้อยู่ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้ไฟหน้า สตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆดูอยู่นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ daytime ติดอัตโนมัติค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบคันนะคะ ท็อปสุดทั้งทีนะคะได้ขาวตัดดำแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ตัวรถนะคะหุ้มด้วยพลาสติกใสสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พลาสติกแก้วเลยนะคะพี่ๆขานะคะ แล้วก็เรดาร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อย กล้อง 360 องศา มีมาครบคัน ออปชั่นจัดมาให้ล้นๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ใครชอบถูกใจหรือหาสเปคนี้อยู่นะคะ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะเหลี่ยมคมสันด้านข้างไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยค่ะ ได้ชุดแต่งแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ GR เท่านั้นนะคะล้อเดี๋ยวเรามาดูล้อกัน นะล้อแม็กนะคะ two-tone แบบนี้มีมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะปี 2022 ค่ะพี่ๆค่ะติดมาจากตัวรถเลยนะคะเดิมแท้โรงงานทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะ ด้านข้างมีโลโก้ไฮบริดมาให้ด้วยนะคะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวและเป็นสีดำด้วยนะคะหูดำหลังคาดำนะคะชุดแต่งดำแบบนี้ต้องท็อปสุดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญได้ LaneWatch ด้านข้างมาให้ด้วยนะคะกระจกเนี่ยนะคะมี blind spot มาให้เรียบร้อยเลย คิ้วกันศาสตร์นะคะมีมาให้ครบทั้ง 4 มุม 4 ด้าน เดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะ ด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry แค่พกกุญแจไว้นะคะก็เปิดประตูได้เลย โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่ๆขานะคะเดี๋ยวขออนุญาต เบานิดนึง นะคะเบาลมแอร์หน่อยนะคะพี่ๆด้านในเนี่ยเดี๋ยว pan ให้ดูก่อนเลย ด้านในสวยงามครบครันนะคะไม่มีที่ติเลยพี่ๆขา นะรถปี 2022 นะคะ หัวเบาะได้เป็นโลโก้ GR มาด้วย นะคะท็อปสุดจริงๆสำหรับคันนี้ค่ะ สวยงามแบบรอบคันเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดด้านใน โครงสร้างตัวรถ ให้ดูตัวน็อตเลย นะน็อตต่างๆไม่มีรอยงัดแงะขันไขค่ะแผงประตูต่างๆสวยครบคันนะคะตกแต่งด้วยสีดำตัดกับโครเมียมนะคะสวยงามมากๆเลยนะซีลยางขอบประตูเนี่ยนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทุกจุดค่ะมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะมาดูที่โครงสร้างหลักเสา B ค่ะน็อตทุกตัวนะคะไม่มีแกะขยับเลยแผ่นเพจปี 22 จดตรงปีตรงรุ่น มั่นใจได้เลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะไม่มีลากจดแน่นอนนะคะมาพร้อมกับสีขาวมุกค่ะสวยๆเลยนะ สวยงามมากคันนี้ใครหาสเปคนี้อยู่และเลขไมล์ดีงามมาก 50,000 เท่านั้นเองนะคะรถปี 2022 ใช้งานมาแล้ว 3 ปีนะคะ ตกปีละโอ้หมื่นนิดๆเองลูกค้า นะคะสวยงามครบคันเลยนะคะ แอร์ตอนหลังก็แยกมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ได้สรุปมาด้วยนะพี่ๆจ๋าใครหาสเปคนี้อยู่แบบครบๆนะคะมาจัดได้เลยค่ะคันนี้นะ สวยงามนะคะ ตรงประตูนะล็อกเด็กต่างๆเม็ดอาร์ตเดิมแท้นะร่องน้ำซีลยางไม่มีฉีกขาดเลยค่ะสวยมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ ไม่มีชนมาแน่นอน ด้านหลังนะคะ นี่สวยงามนะ พร้อมใช้สุดๆกล้องถอย นะคะเซ็นเซอร์มีมาให้ เรียบร้อยนะคะ สวยงามมาก โลโก้ไฮบริดนะคะ GR Sport อยู่ด้านท้าย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน เปิดไฟฟ้านะคะพี่ๆขา นะด้านท้ายเป็นแบบเปิดไฟฟ้าด้วยนะ นะคะหรือจะ คันนี้นะเดี๋ยวดูด้านในได้เลย สวยมากๆนะคะพี่ๆ ถาดท้ายต่างๆก็มีให้ครบคันเลย นะคะเดิมแท้โรงงานทุกจุดค่ะนะคะถาดก็เดิมๆเลยนะพี่ๆจ๋านะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆอยู่ครบยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะด้านท้ายเนี่ยมีไฟส่องสว่างให้ด้วย นะคะถาดด้านท้ายก็มีมาให้นี่ เก็บสัมภาระเก็บของได้เลยนะคะ ใครชอบถูกใจสเปคนี้อยู่นะเบาะปรับพับได้เช่นกันนะคะสวยงามมากๆน็อตไม่มีแกะขยับเลย นะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนี่กล้องนะคะบันทึกด้านท้ายก็มีมาให้ สวยงามครบคันนะคะโอ้โหใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะ รุ่นนี้บอกเลยว่าหายากมากนะคะหายากแล้วก็นานๆทีจะมีเข้ามานะคะน้อยมากๆเลยนะคะพี่ๆขา น็อตกลาให้ดูใกล้ๆเลย สวยเป๊ะ แอร์แยกตอนหลังมาให้นะไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะเบาะปรับพับได้เบาะหนังตึงเปี้ยเลยนะสำหรับคันนี้ นะกุญแจ Smart Entry แค่พกกุญแจไว้ชอบตรงสีขาวมุกจังเลยนี่ Blind Spot นะคะด้านข้าง มีมาให้เช่นกัน เดี๋ยวดูก่อน นะคะดูตัวน็อตต่างๆไม่มีริ้วรอยไม่มีขยับงัดแงะขันไขแผงประตูใช้งานง่ายๆเลยค่ะ นะตรงนี้เป็นหูกระจกมองข้างนะล็อกประตูล็อกกระจกปรับระดับหูกระจกมองข้าง นะคะด้านมือจับนะตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะตรงนี้ก็โครเมียมเช่นกันกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานค่ะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะด้านในเดี๋ยวแพลนให้ดูโดยรวมก่อน นะคะด้านในสวยครบครันสีดำทั้งหมดเลยเหียพี่ขานะคะ นะดูตัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีงัดแงะนะคะเดิมแท้ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะเบาะตึงเปี้ยเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกัน ฉันขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดู ขอปรับ มานะครับขอเปิดไฟนิดนึงเดี๋ยวพี่มองไม่เห็น หน้าจอนะคะด้านกลางนะพี่ๆขานะคะเลื่อนไมค์ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วย นะคะไม่มีแสดงสัญญาณเตือนใดๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยค่ะใช้ได้อีกยาวนานเลยนะสำหรับคันนี้เลขไมล์ที่ 54,477 กิโลเท่านั้น นะคะพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยพี่ๆขาขออนุญาตเลื่อนเบาะนิดนึงพี่ๆจะได้เห็นพวงมาลัยนะพวงมาลัยได้ทรงสปอร์ตด้วยนะคะนะเป็น3ก้านแบบนี้สวยๆแอร์แบ็ก7ใบนะคะ นี้ พูดผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะสั่งการผ่านพวงมาลัยนะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ นะคะเซ็นเซอร์กะระยะเรดาร์กันชนด้านหน้านะคะอันนี้ กันออกนอกเลนล็อกความเร็วนะคะโหมดนะคะเลือกวิทยุนะ AM FM ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะสวยงามครบครัน ตรงนี้ก็เป็นไฟแล้วก็ประตูด้านท้าย นะคะสวยมากๆเลยหน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วย นะพี่ขาเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth USB นะใช้งานได้เลยนะ
Sets the mood at Smooth 105.
ขออนุญาต ลดเสียงก่อนนะ คะ
Please call 0220 1 6 5 1.
นะคะ ขออนุญาตก่อนนะ นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะพี่ นะคะนี่เล่นไปได้เลยนะคะเป็นแบบสัมผัสด้วยนะคะพี่ๆขานี่เชื่อมต่อได้เลยนะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ Bluetooth USB นะคะเชื่อมต่อได้เลยนะคะพี่ๆขาเรดิโอต่างๆใช้งานได้ครบครันนะคะแล้วก็ voice เสียงนะคะผ่านพวงมาลัยหรือหน้าจอได้เลยนะคะสวยมากๆ Air Auto นะคะ Air Auto นะได้เป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะคะสวยมากๆเลยด้านล่างมี Wireless Charger ให้ค่ะเกียร์ออโต้โหมดนะคะการลื่นไถล Drive Mode นะคะ EV Mode มีมาให้ครบเลยนะเกียร์ออโต้นะคะมีวางแก้วให้นะสวยงามมากๆเลยใครชอบถูกใจสเปคนี้อยู่นะคะรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะพี่ๆขานะกระจกตัดแสงได้นะคะแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้นะไฟใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยค่ะด้านบนนี่ หลังคา นะคะสลูปมีมาให้ครบเลย นะใครหาสเปคนี้อยู่นะคะรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยค่ะพี่ขานะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันอีกสักหนึ่งรอบ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Cross ค่ะนะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety ตัว GR Sport นะคะปี 2022 มากับเลขไมล์ 54,000 ราคาตั้งขายคันนี้ 889,000 บาทเท่านั้นเองค่ะใครชอบถูกใจนะคะรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยพร้อมสิทธิดอกเบี้ยพิเศษและโปรโมชั่นรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ